สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Strike Force Heroes ภาค สาม กันอีกเช่นเคยนะครับ เย้ วันนี้เราจะมาเปิดแบบปืน เอส เอ็ม จี หรือปืนกลเบาแบบปืนปืนที่ แปด กันนะครับผม เห็นรูปร่างอย่างนี้ก็ ใช่เลยนะคะ มันรูปร่างคล้ายๆกับพวกแบบ ถ้านึกถึงเกม Point Blank นะครับ ก็น่าจะนึกถึงแบบ Arc Arc เอ สาม แล้วก็ ที เอ อาร์ สองหนึ่ง เนาะ ถ้าเป็นปืนลักษณะนี้นะ แต่ Strike Force Hero มันไม่ใช่นะครับ มัน มันจะเรียกว่า ที เอ อาร์ เฉยๆนะครับ จะไม่มีเลข จะไม่มีเลขสองหรือหนึ่งนำ นำหลังเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาคว้าแบบปืนนี้กันเลย เล่นใครดี ตอนแรกอ่ะ ผมจะทำเป็นตี้ชายล้วนหนึ่งกลุ่ม ตี้หญิงล้วนหนึ่งกลุ่มนะครับ แต่ว่าด้วยความในเว็บเกมที่เล่นตอน อี พี แรกๆอะครับ อี พี แรกๆอะมัน มันสโลว์มาก ทำให้แบบว่าเล่น เล่นเสียอรรถรสในการเล่นเนาะ อืม แล้วคลิก คลิกขวาแล้วมันดูแปลกๆเนาะ มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็เลยเสียอรรถรสในการเล่นไปหนักพอสมควรเลย ก็เลยงั้นผมภาคสามนี้ผมจะเอาตี้หญิงล้วนของผมเนี่ยแหละ ไปพิชิตภาคสามในเกม Strike Force Hero ภาคสามนะครับผม ไหนๆก็เป็นภาคแรกที่มีตัวละครผู้หญิงแล้วเนาะ เราก็ต้องใช้ให้คุ้มไปลุยกันเลย โอ้สาวรุนระทึกซะด้วย อ้าว มาถึงก็ โอ้โห นี่เล่น คุณพี่เล่นแรงเกินไปไหมครับ เล่นแรงไปไหมครับคุณพี่ เล่นปืนระเบิดเลยเหรอครับ แหม แหมเห็นไม่ได้เลยนะ ตัวละครผู้ชายที่เอาปืนระเบิดมา ที่เห็นตัวละครผู้หญิงเลือดน้อยเลือดบางนี่เห็นไม่ได้เลยนะ บอกไว้ก่อน เอาแล้วมันเล่นทาราซะแล้วนั่นน่ะ ทาราไปตุยเย่ตรงไหนเนี่ย วายระเบิดวืด <laughs> เออ เก่งมากลูก อีพวกผู้ชายพวกเนี้ยอย่าพวกเธออย่าไปแพ้พวกมันสาวๆ ไอ้พวกผู้ชายพวกนี้ต้องโดนจับตัดไข่ เรียบร้อย ไอพวกผู้ชายหลายใจพวกนี้มันต้องโดนจับกระตัดต้องโดนจับตัดไข่ เอ้า <laughs> ไม่ทำกล้าเพื่อนฉันเหรอ โอ้โหแล้วเลือดเหลือสิบ จะไปอะไรจะเอาอะไรไปสู้ได้วะเนี่ย เออทาราสู้มันลูกเออ แหมผู้หญิง คิดว่าตัวเองเป็นนางวันทองไงฮะ ไป จะมาลอยจะมาจะมาเชือดไก่ให้ลิงดูให้ฉันอีกอีนี่นี่ หวัดดีจ้า กินยำสาหร่ายไหมจ๊ะ โอเคมีกระสุนตรงนี้พอดี ใช้ Critical Boost ไปแล้วนะครับ เอ้าซีซ่าตุยเย่โอ้โหตุยเย่หมดเลย เป็นเรื่องปกติมากเลยเนาะบอทกับบอทสู้ด้วยกันเองเนี่ย ตัวละครผู้หญิงเนี่ยมักจะแพ้ก่อนเสมอเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไปนะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่าง เพราะมันจะมีฮีโร่สายหนึ่งอะที่โหด ถ้าใครเล่นเป็นถือว่าโหดเลยคืออลิสกับนินจาแต่อันนี้แต่นินจาจะเสียเปรียบเรื่องเลือดอืม เป็นเพราะว่านินจาเนี่ยเป็นฮีโร่ทหารที่เลือดน้อย เป็นฮีโร่ที่เลือดน้อยที่สุดของฝั่งหญิงนะทหารฝั่งทหารหญิง ไอ้นี่ก็ลักไก่ยิงฉันจริงๆ เกาะเหลือเจ็ดโอ้โหโอ้โห นี่เสร็จไปกี่ศพแล้วเนี่ยฮะแกยังไม่จุใจอีกเหรอฮะ เสร็จไปกี่ศพแล้วเนี่ยฮัลโหล เออไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ลักไก่เก่งลักไก่เก่งฆ่าเพื่อนฉันเก่งอีนี้เออหือ ไปเลยหนึ่งศพ เบอร์ โอ้อีกนิดเดียวเองอ่ะ ถ้า ถ้าซีซ่าเลือดเยอะกว่านี้นะฆ่าอีบ้านี้ได้แล้วเนี่ย ไหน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  เห็นนะจ๊ะ เบลเห็นนะคะ เบลเห็นเบลยิงหมดนะคะโดยเฉพาะผู้ เฮ้ย ดิฉันไม่กินชะนีค่ะ ไม่กินชะนีด้วยกันค่ะ ว้ายกุด หลบไม่ทันน่ะ เอ้าแล้วทิ้งคนนำเฉยเลยอีสองคนนี้ ทิ้งคนนำให้ตายอย่างโดดเดี่ยว เออไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ชนะมาได้แล้วอีอีอี โหได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเกือบหกพัน ช่วงนี้ผมจะซื้อน้ำมูกบ่อยหน่อยนะคะเพราะว่า เป็นจะบอกไงดีอ่ะเป็นแผลในจมูกไม่รู้เป็นอะไร คือแผลจมูกเจ้าเก่าเนี่ย ผมหายไปนานแล้วนะ ไอ้ตรงที่มันเคยสไลด์ลื่นแล้วหน้าไปชนนี่พอดีจมูกเป็นเป็นแผล ผมหายไปแล้วนะแต่ว่าเป็นแผลในจมูก อาจจะน่าจากร้อนในด้วยแหละมั้งผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้มีสัญชาตญาณความเป็นหมอซะด้วย อันนี้ไม่เก่งเลยจริงๆ อืม โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Strike Force Hero ภาค สาม นะครับ กับการคว้าปืน MTAR นะครับผม มันมี M ต่อข้างหน้าเลยอะ MTAR นะครับ คือผมเรียก ผมชอบเรียก MTAR นะเพราะติดปากดีเนาะ เป็นแบบปืน แบบปืนที่ แบบปืนที่เก้าเหรอ เอ้ยทำไมผมผม เฮ้ย ผมตาบอดเลยเนี่ย อ๋อ เป็นแบบปืนที่เก้า แบบ แบบที่เก้าเฉยเลย ผมมองผิด sorry ทุกคนด้วยละกันนะครับ ขอโทษทุกคนด้วยละกัน แล้ว crossbow ก็เป็นแบบปืนที่สี่ ปืนพกปืนที่สี่เนาะ แล้วถ้าเป็นแบบรวมปืนที่สี่ MTAR ก็เป็นแบบแบบที่เก้านะครับ ปืนกลเบาเองเนาะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นสีเขียวลายล้อมรอบอย่างนี้นะครับ สี สีเขียวอ่อนๆผสมสีเทาอ่ะ ดูจืดๆจางๆมากเลยอ่ะ สีจางมาก แต่ว่าดีไซน์ปืนผมชอบนะ ผมชอบ ถ้าเอากล้องมาติดนี่คือจะเป็นเอทาสองหนึ่งเลยนะ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Strike Force Hero ภาค สาม นะครับ กับการคว้าแบบและสร้างปืน MTAR นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมกัน กันได้มาสติ๊กกันเยอะๆด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย